มีเพิงนั่งนะครับ ก็เฮ็ดน้อยๆนะครับพอได้ อยู่10กว่าคนนะครับอยู่ได้นะครับ พักผ่อนนะครับในน้ำอยู่นี่น้ำก็กำลังเต็มฝั่งแล้วนี่ ครับ อีกปี2ปีนะครับน่าสิร่มรื่นก็ดีนะครับ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้พี่ฟ้าสิพาไปเบิ่ง โคกหนองนานะคะบ้านสวนยายอาดนะคะ สำหรับ ภาพนี้เขาถ่ายไว้เมื่อ3เดือนกว่าที่แล้วนะ ประมาณวันที่ 3 30 30 31มีนานะคะพี่น้อง ตอนนั้นฝนกำลังตกนะคะเพราะท่านได้เฮ็ดนานะคะ บรรยากาศ อย่างงามเลยนะคะบ้านสวนยายอาดนะคะมื้อนี้เราสิพา พี่น้องนะคะ ไปอัปเดตนะคะ โดยคุณนครชาลีพรนะคะเพิ่นสิพาไปเบิ่งเพิ่นเฮ็ดนะคะกระท่อมน้อยนะคะที่โคกหนองนานะคะ บักอย่างงามนะคะพี่น้องบรรยากาศดี วิวสวยบรรยากาศดีนะคะเดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งนะคะ ตอนนี้ก็เพิ่นก็ดำนานะคะดำนาเขียวชอุ่มพุ่มไสวเลยพี่น้องนะคะ เดี๋ยวเราไปเบิ่งกันเลยจ้า
ครับตัวนี้ก็ กำลังที่ถ่ายนะครับรูปที่เขาโคกหนองนานะครับเพิ่งเฮ็ด เดือน นี้แหละครับกำลังได้ขวบพอดีนะครับ ตัวนี้เถียงนานะครับก่อนเข้านะครับ ครับต้นไม้ก็กำลังเขียวชอุ่มดีนะครับ เดี๋ยวนี้กำลังปล่อยน้ำเข้าอยู่ ครับใกล้เต็มแล้วครับตัวนี้คลองใส่ไก่ตัวในโคกหนองนา ครับ นี่ศาลานะครับที่ผม เฮ็ดอยู่ใน หนองน้ำเนาะครับในโคกหนองนานะครับไว้ตะพัก เศร้ายามฮ้อนนะครับ ครับด้านหน้าก็มีมา แปลนปีกไม้นะครับไว้ตะนั่งทั้งสองข้างนะครับด้านในก็มี เพิงนั่งนะครับ ก็เฮ็ดน้อยๆนะครับพอได้ อยู่10กว่าคนนะครับอยู่ได้นะครับ พักผ่อนนะครับในน้ำอยู่นี่น้ำก็กำลังเต็มฝั่งแล้วนี่ ครับ อีกปี2ปีนะครับน่าสิร่มรื่นก็ดีนะครับ ผู้ตัวไกลพุ่นนี่ก็เฮ็ดสะพานนะครับเป็นสะพาน ข้ามสระนะครับข้ามโคกหนองนานะครับเดี๋ยวจะไปถ่ายไกลๆให้เบิ่ง ครับ อีกฝั่งหนึ่งนะครับติดกันนี่ตัวนี้ก็เป็นแปลงหน้าดำผมนะครับสีใส่รถดำนะครับอีกแปลงหนึ่งแปลงน้อยนะครับข้าวเหนียว ตัวนี้เป็นข้าว105นะครับ ก็ถือว่าโอเคแต่ข้าวเหนียวผมดำเองนะครับค่อนข้างดีกว่านี้อยู่เพราะว่า มันดำก่อนนะครับมันใหญ่มันเป็นแตกกอแล้วตัวนี้กำลังติดนะครับ ถือว่าก็ พอใส่นะครับตัวนี้ ทับบักม่วงกำลังเขียวโชนะครับ เขาชาวบ้านนะครับตัวนี้เขาชาวบ้านก็ ถือว่ากำลังงามนะครับกำลังได้ ประมาณคืบกว่า กับ เขาในบ้านเฮาซุมือศัตรูมันก็คือ หอยเชอรี่นะครับ แต่ว่ามีหอยเชอรี่นี่ก็ถือว่าโอเคอยู่ ครับ ตัวสะพานนะครับผมเฮ็ดสะพานข้ามนะครับ ประมาณ7 เมตร นะครับไม้ตัวกลาง7 เมตรไม้ตัวขอบข้างละ3 เมตรนะครับ สามารถค้นยางข้ามได้นะครับเฮ็ดให้เจ้าของบ่ต้องได้ยางอ้อมนะครับ เฮ็ดยางข้าม เฮ็ดหยะข้ามคลองข้ามนี่ได้ข้ามโคกหนองนาข้ามหนอง ครับตัวนี้ ครับมันก็เป็นแป้น2โตโอ้ไม้นะครับไม้กาด2โตแล้วก็ไม้เล่าวจับนะครับอยู่ประมาณนี้นะครับ ไม้ก็เป็นไม้เนื้อแข็งนะครับทนน้ำนะครับทนฝนนะครับ ปลาปล่อยในนี่ก็3-4อย่าง ครับเพราะว่าปลานิล ปลาตะเพียนปลาสลิดนะครับ เทิงปลาสลิดกับเทิงปลาเข็งซีพี ครับปล่อย รวมกันอยู่นี่นะครับปีหน้านะครับคงสีใหญ่ ให้ได้อยู่ได้กินนะครับนี่ ต้นไม้กำลังติดกันนะครับ ถือว่า มีความสุขนะครับแต่คนมักชนบทนะครับก็สงัดดีอากาศดี ครับอยู่นี่ก็มีอยู่ตายาย2คนนะครับลูกก็ เฮ็ดงานหมดนะครับลูกก็ เสียออกมาเป็นบางครั้งคราวนะครับมาเล่น นะครับ แปลงข้าวเหนียวผมนะครับ เห็นว่าฝากคล้องมันเขียวๆมัน ถือว่าโอเคอยู่ หน้าที่บ่หลายนะครับก็อยู่ประมาณเกือบไร่นะครับ ก็ถือว่าโอเค ตัวนี้มันเป็นขอกหมูขอกไก่นะครับขอกหมูขอกไก่ที่ผมเห็นนะครับที่เหลียวเห็นราคาอยู่ นะครับตัวนี้ก็คิดว่าอีกประมาณเกี่ยวเขานะครับตัวนี้ต้น เลียนฟ้านะครับต้นเลียนฟ้า 2-3 ต้นนะครับน่าจะเป็นหน่วยให้ ครับ ขามเทศนะครับขามเทศตัวนี้ก็กำลังปลูกปีที่แล้วนะครับกำลังได้ขวบนะครับ ปีนี้ขนาดจะเป็นหน่วยเป็นดอกเป็นหน่วยได้ ครับ ผักแค่บ้านเฮานะครับ ครับ ท้ายอีกด้านหนึ่งนะครับของศาลาในน้ำนะครับในโคกหนองนานะครับ ครับน้ำเต็มฟัง พืชมันอยู่ระดับ พ้น พื้นดินพอดีนะครับพ้นดินอยู่ประมาณคืบหนึ่ง ครับตัวนี้ถือว่าน้ำสีได้เต็มขนาดแล้วเต็มฟังพอดีแล้ว ครับก็อยู่ประมาณนี้ ครับตัวนี้เป็นปลาไผ่นะครับ ไผ่ก็ออกดีนะครับฝนตกนะครับก็ 4-5 มื้อที่ผ่านมาก็ขายได้ จากมื้อนั้นมานี่ก็10-20 โลแล้วนะครับขายก็เฮ็ดหน่อไม้เผาแหน่ก็ได้เฮ็ดหน่อไม้ส้มนะครับไว้จะขาย ฤดูแล้งในยามอึดอยากนะครับ ยามคนอึดกินนะครับ ก็ มีมะขามเทศนะครับต้นใหญ่นะครับอยู่5-6ต้นนะครับก็พอได้เก็บขาย ครับ ตัวนี้สาผม เลี้ยงปลา นิล นะครับปลานิลกับปลาตะเพียนนะครับตัดกันไปนะครับเป็นสาบักหอยขม หอยขมก็ออกลูกแพร่หลายนะครับแต่ว่า เนื้อมันสีเหนียวหน่อยนึงนะครับฤดูนี้นะครับมันก็คือฤดู หนาวฤดูหนาวกับฤดูแล้งนี่สิเนื้อมันสิเสาะขึ้นเดี๋ยวนี้ค่อนข้างกินแล้วก็เหนียว ครับเนื้อเหนียวก็มันเป็นฤดูขยายพันธุ์น้ำนะครับ ค่อนข้าง แพร่ดี ครับก็ ในอนาคตก็คิดว่าอยากเลี้ยงหอย เชอรี่สีทองนะครับอยู่กับพวกมีอยู่ ก็ที่ไปศึกษานะครับแล้วหน้าแล้วว่าจะไปศึกษาแล้วก็เสี่ยวมาลองเลี้ยงเบิ่ง ครับต้นอ้อยนะครับก็ปลูกไว้ที่ให้ งัวแน่ให้หมูแน่นะครับซับให้หมู ซับให้งัวผสมกับไอ้ หญ้าเนเปียนะครับเฮ็ดให้มันมีรสชาติดีขึ้นนะครับ ครับ ก็ คงสิได้ถ่ายทำอยู่ประมาณนี้นะครับ
อย่านั่งแกงใส่หน่อไม้ เอ้ยบักเขียบน้อยตัวนี้ มันบ่ <laughs> มันเป็นตาหักแต่ อย่านั่งแกงใส่หน่อไม้บักหลาย